เออเออหมีตะครุบยังไงล่ะเออชิบหาย หมี หมีกู ตะครุบหาระเบิดเลย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันอีกแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel KaidanKung นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Zone Four อีกแล้วนะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อ เหตุผลที่ผมกลับมาอัพคลิปเกม Zone Four ก็เหตุผลเดียวเลยครับเพราะมันยอดวิวมันเยอะที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่มั้งดิ มันเยอะที่สุด มันเยอะมากๆเท่ากับยอดวิวทั้งหมดที่ผมมีรวมกันเลยมารวมเป็น Zone Four คลิปเดียว ไอ้เหี้ยพูดแล้วเศร้าอะอะไรวะเนี่ย หาเอ้ยกูทำคลิปมาเป็นสองปีเหี้ยแม่งคลิปแม่งคลิปเดียวไอ้สัสแม่งแซงหมดเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Zone Four นะครับตอนนี้เราก็จะมาทำอะไรนั่นเด ผมก็จะมาทำอะไรวะ ตอนนี้ผมก็จะมาทำ challenge นะครับโดยการใช้มนุษย์ มนุษย์หมูหมีนี่ครับหรือชุดที่ผมแต่งอยู่นี่เองนะครับในการไปต่อสู้กับพวกยอดมนุษย์ทั้งหลายนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่าเพราะว่า status มันค่อนข้างจะหนังหมามาก นี่แม่งบวกอย่างละแปดให้ตายเถอะ เอช พี ที่สองร้อยไม่ต้องเพิ่มมาก็ได้มั้งบวกไปแปดไปเลยดีกว่าทีเพิ่มมาแปด พอ ก็ตอนนี้นะครับก็สายนินจามันค่อนข้างจะ โอ พี นะครับก็เลยเกิดกระแสการต่อต้านนิดหน่อยนะครับอะไรมาเดินผ่านกล้องอะไรเนี่ย ก็เกิดกระแสการต่อต้านนิดหน่อยนะครับทำให้ ผมไปเล่นห้องไหนนี่มีโอกาสโดนเตะสูงมากเลยนะครับเล่นนินจาผมเลยทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับโดยการใช้ชุดโง่ๆอย่างมนุษย์หมูหมีนี่ครับไปตบเกียนหรือไปโดนเขาตบไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะครับน่าจะไปโดนเขาตบแหละก็ไม่อยากจะพูดมากแล้วก็ไปหาห้องเล่นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเล่นทั้งสองห้องเลยนะครับกับห้องแดงแล้วก็ห้อง ห้องฟ้านะครับผมไม่ได้ผมไม่จะเล่นห้องถอดชุดนะครับผมตลกแล้วระดับมนุษย์หมูหมีต้องเล่นห้องที่มันมีของโหดๆเท่านั้นหาห้องแป๊บ ไม่รับนินจาโอ้โห เปิดมาปุ๊บเจอเลย รับมนุษย์หมูหมีไหมเพื่อน ไม่ได้ใส่ชุดหาเลยเลย มา นี่ไงโอ้โห damage น่ารักมากสองร้อยไม่อยากจะเชื่อ ทำอะไรอะเพื่อนทำอะไรอะ S S S นี่ขนาดพี่ไม่มีของนะ S นี่ไงวู้เออเอออย่าอีใส่กูนะเออนั่นแหละขอบคุณ <laughs> เยี่ยเหมือนมันได้ยินกูเลยวะ ไหน อีแม่งเลย เฮ้ยทีมทีมเออเอ้ยเจอหมีตะคุบไปดิเออ มนุษย์หมูหมีเฮ้ยทีมทีมโอ้โหทีมสุดยอดไปเลย เออใช้ด้วยโอ้สุดยอดไปเลยปื๊ดแรงมาก นี่ไงเก้าร้อยเน้นเน้น นี่ไงโอ้โหมนุษย์หมูหมีเตะแรงจัดจัด เอ้ยไฟช็อตทีมดิทีมดิเอ้ยเอ้ยเออเออไอชิบหายนี่ครับเห็นไหมครับด้านล่างซ้ายเริ่มมีคนบอกแล้วครับเพื่อเขาไม่ได้บอกมนุษย์หมูหมีเลยครับเขาบอกนินจาอีกคนหนึ่งมันโหดเหลือเกิน เอ้ยเอ้ยไฟช็อตนึกว่าของทีมมัน เออโอ้ยกูจะตายเลยเนี่ยโอ้โห สมเป็นชุดมนุษย์หมูหมีจริงๆผอมบางเหลือเกินทำอะไรเพื่อนทำอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ เออชิบหายแล้ว แรงเกินไปไหมโอ้โหชิบหายแล้วไม่ตายด้วย แย่ละเออ อีก็ไม่ตาย อีก็ไม่ตาย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจบเกมอันดับดีกว่าใส่ของด้วย ถ้าอันดับดีกว่าใส่ของนี่แบบกูถอดของตลอดเลยดีกว่า เฮ้ยอย่า เออเอออย่าทำหมีเออเหี้ยรอดด้วย อย่าทำหมี ชิบหายแล้ว อย่าทำหมีหมีเห็น อืม อืมนี่ไงนี่ไงขอบคุณมากเพื่อนโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้คิวซะแล้ว damage ขี้หมาเลยกัน เฮ้ยช่วยช่วยช่วยอืม เฮ้ยนายทำเพื่อนเราอะนายทำเพื่อนเรา อียัดหน้าโอ้โหกูลอยก่อน โอ้โห เฮ้ยเดินไปแถวนี้ก็ ขอบคุณ เอ้ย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  เฮ้ยเพื่อนเราช่วยนายเองเออเราช่วยรับ damage ด้วย หลบอะไรเนี่ยหลบอะไรเออไอ้เนี่ยหมีโง่ๆมึงยังอติ แค่หมีโง่ๆเลยนะอีแม่งเลย ทุบทุบ เอ้ยนายจะลาคิวเราไม่ได้หรอกนะ การหนังหมา เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยเฮ้ย อย่าอีกูนะ มันคงเสียดายครับมันไม่น่าอีผมหรอก พูดอย่างนี้ เหมือนมึงได้ยินกูเลยมึงหัวเราะอัดกูเลย เฮ้ยทำอะไร เอ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยทำอะไร ทำอะไรเพื่อนเรา เออ เราต้องทีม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 หายแล้ว เฮ้ยอ้าวขอโทษเพื่อน เสร็จฉันละ ทีมไว้ทีหลังสกอร์ชั้นก่อนแล้วกัน โป๊ะโป๊ะ โบ๊ะโบ๊ะเออไอ้เหี้ยหมีโง่ๆเดี๋ยวช่วยเองว้าย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ นี่โดนไม่กี่ดอกก็เนี่ย อย่าอย่าทำอะไรกูเลยอู้ อู้ โอ้โหชนะด้วยอันดับสี่ด้วย เหลือเชื่อ ถ้าจะไม่ผิดตอนที่ผมเล่นรอบที่แล้วผมอันดับหกมั้งเนี่ย เหี้ยกูถอดชุดกูโหดกว่าวะไอ้เหี้ยกูถอดตลอดเลยดีกว่า ไม่ใส่มันแล้วชุดเออเรามาเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นห้องแดงกันบ้างนะ มาดูว่ามนุษย์หมูหมีจะสู้เขาได้หรือเปล่า แต่ละคนนี่ระดับมหันตภัยร้ายกันนะครับมาดูกันว่ามนุษย์หมูหมีจะสู้เขาได้หรือเปล่า สวัสดีจ้านี่ไงเอ้ยเอ้ย เจอมนุษย์เออโอ้โหแรงแรงเหลือเกินเออเออเออไอ้แรงเกิน อย่าเออ ไอ้กูกลับดาวหมีเลยในข้อสรุปนะครับว่ามนุษย์หมูหมีไม่อาจมีชีวิตรอดในห้องแดงได้นะครับ เหมือนห้องเชือดเลยอะไปอยู่ห้องแดงเนี่ย มนุษย์หมูหมีกู มา เราไปอยู่ห้องประจำเราดีกว่าห้องฟ้า เอ้ย นี่ไง นี่นี่นี่ ยังไงเราไม่มีของโดนไปสามพันสี่เอ้ย เอ้ยเอาไปตีใครมาเนี่ยไอ้โอ้ย เจ็บเหลือเกินอย่านะเออ เฮ้ยเพื่อน นี่ไง นี่ไงโดนหมีเตะสกัดขาไปดิอืม เฮ้ยระวังอีเพื่อนอืมพูดไปไหนก็ไม่ได้ยินหรอกเราพูดอยู่เออ กูยังคิดคำไม่จบเลยกูตายห่าแล้ว เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเพื่อน เฮ้ยนี่ไงขอบคุณเราดิขอบคุณเราไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย เออขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณไอ้เหี้ยกู กูไม่ได้ลุกเลย กูตายแล้วไอ้ อย่าอย่าเออ ไอ้เหี้ยกูรู้ชะตากรรมกูแล้วไอ้เหี้ยกูจะตื่นมาโดนอีตลอดกาล และตลอดไป ตลอดไปจริงๆกูเพิ่งตื่นตะกี้ เฮ้ย เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยระวังอีอืม กูคิดถึงการอีรอบเดียวเขาตายยังเลย มนุษย์หมูหมีไม่ไม่มี damage เลย เอ้ย combo อะเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเออ อย่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทำเพื่อเราทำไมอ่ะอืมระวังอันตินะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอากูตายเลยกูโดนแค่นี้กูตาย เอ้ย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 ระวังระเบิดนะเพื่อนอ้าว อย่าอีนะเออเออสวยสวยเฮ้ยเราช่วยนายเองเพื่อนเอาโดนอยู่ดีนี่มา เออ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  เออ ไอ้เหี้ยมันยืนดูกูตั้งนานโดนอีตาย โคตรแซด เอ้ยเฮ้ยทำอะไรอืม โอ้โห นายอึดเอาเพื่อนนายอึดนายอึดมาจากไหนอะฮะ นี่ไง ไอ้เหี้ยมึงยังเหลือทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงสงสารมนุษย์หมูหมีกูหน่อยเถอะอ่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อืมเสร็จกูละ ไอ้เหี้ยไม่กล่องระเบิดไอ้สัส ไอ้เหี้ย โดนดักควาย แย่ละลุกไปกูต้องโดนแน่เลย เฮ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ยไฟช็อตเออ ทำพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออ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 วู้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้เฮ้ยระวังอีเอ้าชิบหาย อ๋ออ๋ออ๋อ ตาม step นะครับถ้าเวลาใกล้แพ้ปุ๊บต้องออกนะครับ Yes เคมนุษย์หมูหมีกูอันดับหกว่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย แต่ก็เป็นอันดับสุดท้ายของทีมอ่ะ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน มาเดี๋ยวเราห้องฟ้าอีกสักรอบแล้วเราไปปิดท้ายด้วยห้องแดงกันดีกว่านะครับว่ามันจะอนิจอนาถแค่ไหน เออ เออ หยุดสักทีหยุดสักทีเฮ้ยทำอะไรนาย อืมทำอะไรทำอะไรระวังอีนะเพื่อนอืม เอ้ยเอ้ยนายใส่บอสด้วยนายนายเออ พี่จะปาดเลยตั้งแต่เนี่ยโอ้โหอีมันอลังเหลือเกินแย่แล้วอีที่ไม่มีอิมบอทแบบกูเออ ไอ้เหี้ยกูรอดว่ะอีหนังหมา ระวังอี <laughs> ระวังอี เอ้ยทำอะไรทำอะไรเอาขี้ปากไปดมเอ้ย ไอ้เหี้ยเท่ เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ กูตายเฮ้ยนายทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เราเป็นอมตะอยู่วะเออ ไอ้เหี้ยมึงปาระเบิดนี่มึงหยามเกียรติกูมากเออ โอ้สองทีกูไม่หวั่นเลย แรงเกินเฮ้ยนายนายแรงแรงจังเลย เราขออีนายหน่อยดิ นายแรงอย่างเงี้ย โอ้ย นายนายแรงจังเลย <laughs> ตาย แรงมากอีกูเนี่ย อืมทำทำอะไรทำอะไร โอเค อีนายมันอลังเกินไปเว้ยเพื่อน ตลกแล้วตลกแล้ว อ้าว <laughs> เฮ้ยขอเพื่อนเฮ้ยขอบคุณ เฮ้ย สดกล่องไปแล้วเฮ้ยระวังอีอืมระวังอี เอ้ยเอ้ยเอสเอสโอ้โหเป็นยังไงล่ะ damage กูใช่ไหมเนี่ยมันแรงจังเลย ไม่น่าใช่นะน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเออ คือเวลาเล่นเนี่ยไม่ไม่มีได้พูดจบประโยค ตายห่าก่อน อื เอาขี้ปากไปดมนี่นี่นี่ไง เย็ดเข้ไอ้เหี้ยกูเท่จังวะ เป็นแค่หมีโง่ๆใช่ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยจับทีมดิจับทีมดินาย นายทีมดินายสัตว์ นายนายทีมดิ ทีมเออเออเออ เออ ช่วงมึงอันติเลยไอ้หมีโง่ๆมึงอันติเลย เฮ้ยระวังอี ลองอีอีกรอบนึง ปาดน้ำตานะกู นี่ไง S S เฮ้ยมันมีอีเพื่อนมันมีอี เอออย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเออไอ้เหี้ย มนุษย์หมูหมีเราก็ยังล้างท้ายนะ มันคือข้อดีอย่างหนึ่งครับถ้าเราอยู่ที่โหลนะครับเพื่อนก็ไม่มีทางอยู่ที่โหล เพราะเราอยู่ที่โหลก่อนหน้านี้แล้ว เอาอีไปกินเอา นี่ไง นี่ไง เอา เอเอเอ เออเออสวยเพื่อนสวยเอสอย่าบอกนะว่า เฮ้ยไม่ใช่กูอะที่โดน ทำอะไรทำอะไร ดูถูกมนุษย์หมูหมีกันไปแล้วเออ ไอ้เหี้ย ทีเดียวเลย มนุษย์หมูหมีกู นี่ครับเราได้ทำการล้างท้ายตารางไปเรียบร้อยนะครับไม่มีใครเป็นที่โหลแน่นอนนอกจากเรา เฮ้ยใครมีอีบ้างใครมีอีบ้าง อีใส่กูหน่อย เฮ้ยเตะสกัดขาเออ เฮ้ยนายจะอีเหรอเพื่อน นี่ไง เป็นยังไงล่ะ เฮ้ยนายจะอีใช่ไหม เอ้าทิ้งกูด้วย เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมึงหลบได้ยังไง มึงหลบได้ยังไง ตลกแล้ว อีกูเนี่ยตลกแล้วไอ้มึงหลบได้ยังไงวะ เฮ้ยนายทำอะไรอะ ไอ้ยังกูสงสารตัวเองเนี่ยว่าไอ้มันใส่ชุดเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห กูกลับไปใส่ชุดดีกว่ามั้งเนี่ย มนุษย์หมูหมีได้ทำการครองท้ายตารางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีใครเป็นที่โหลแน่นอนนอกจากผมมาแล้วก็มาถึงวันที่ต้องมาลงสนามแล้วนะครับ กับมนุษย์หมูหมีคนนี้แล้วก็ มวยไทยอันแสนโหดร้าย มาดูกันนะว่าผมจะสามารถสู้กับเขาได้หรือไม่นะครับ มาดูกันเลย เรามาปิดท้ายด้วยห้องฟ้ากันดีกว่าครับ ไม่เอาเลยห้องแดง ละทิ้งห้องแดงแล้วจริง นี่ไงเออ ถ้าอย่างน้อยห้องแดงเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าอย่างน้อยห้องฟ้าผมยังสามารถ อีให้เพื่อนได้แต่ว่าถ้าเป็นห้องแดงแล้วก็ผมมันไร้ค่ามาก อืมเฮ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อน แข็งแกร่งเหมือนกันดีกว่า ไปจับตัวส่งทำไมอ่ะ นี่ไงนี่ไง S S ชิบหายแล้วไงอย่า E กูนะ เอ้ยเอ้ยจังหวะนี้แหละ เอ้ยเอ้ยเลือดกูเหลือสองร้อยอุ้ยเกือบกดไม่ทัน ทำอะไรอะทำ ตลกแล้วจับทีมเหรอ ขอบคุณที่จับให้นะเพื่อนแต่ฉันจะ E ยังไงล่ะ โอ้โหเลือดกูเหลืออยู่สองร้อยมึงจะ E มึงก็ดุเกิน เย้เช่ ใช้ได้เหมือนกันดีกว่าเฮ้ยนาย E ใส่เพื่อนเราทำไม เอา E ไปกิน โอ้โหไม่ตายด้วยเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยจับทีม ทีม เฮ้ยช่วยนายเอง <laughs> ชิบหายกูคิวทำไมเนี่ย เฮ้ยกูช่วยนายเอง เอ้ยเอ้ยทำอะไรทำอะไรเออนี่ นี่เออโอ้โหเกือบตาย เออเอาดิเอาดิปาดแรงก็ปาดมาดิ ปาดแรงก็ปาดมา ไม่ชนไอ้เพื่อนเพื่อนมึงด่าอีขี้หมายังเสือกจะใช้ขัดกูอีกเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรเพื่อน <laughs> ชิบหายเพื่อนขอโทษ <laughs> ไอ้ยังไม่ใช้ไม่โดนด้วย อ้าว <laughs> นายนายไม่เห็นสายฟ้าเราเพื่อนเออ เออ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 โอ้โหมันนัวเหลือเกินตรงนี้ เฮ้ยตรงนั้นมันน่าอีมากเลยอืมแต่ก็อีไม่ตายอยู่ดี มนุษย์หมูหมีมันกระจอกชิบหาย จบทีนี้กูไม่ใส่อะไร ทำอะไรทำอะไรโอ้เกือบตาย เออเออโอเคคนที่ตายมันเป็นสามคนเรานะไงแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยไปลุมเขาไม่โดนเขาสวนแตกเอ้ย กูเพิ่งตื่นตะกี้ดิ <laughs> อันนี้ผมโดนสามรอบติดแล้วนะเดี๋ยวถ้าผมเดินไปแล้วผมโดนอีกนี่ก็นะ เออ เดี๋ยวเราช่วยนายเองเพื่อน เราช่วยนายเอง เฮ้ยเราไปช่วยนายเอง ไอ้ที่ไม่ใครบังกูเนี่ยกู ต่อยไม่ได้ เอ้ยเอ้ยหมีตะครุบยังไงล่ะเออชิบหาย หมี หมีกู ตะครุบหาระเบิดเลย เออนั่นแหละ เรือแปดพันสองนี่มันตายง่ายจริง ไอ้กูเป็นตัวรับอีเลย กูโดนกี่อีแล้วเนี่ย นี่ไงนี่ไง เฮ้ยนายเราอีเองอืมตื่นมาตื่นมา อ๋อเอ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 อ กูไม่โดนอีก็ซีโฟเนี่ยสองอย่างนี่แหละ สักทีดิอืม ตายให้กูหน่อยเถอะอืม เออ ทีมอะไรอะตลกแล้ว เน้นจับให้อีนะครับเพื่อน เฮ้ย ไม่ทันแล้วเพื่อน <laughs> ไม่คิวก็โดนแย่ง โอเคครับ ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าชุดหมีมันหนังหมามาก <laughs> ถึงนินจาจะโหดแค่ไหนก็ตาม แต่อย่าเอาชุดหมีมาใส่แล้วมาเล่นอย่างนี้นะครับ มันเป็นภาระแล้วเกินดูสกอร์แล้วก่อน ไม่ก็ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Zone four นะครับ กับชุดมนุษย์หมูหมีอาละวาดเนี่ยนะครับ ซึ่งเอาไปเอาอาละวาดมาหรือเอาไปโดนเขาฆ่าไม่รู้นะครับแหม ห้องแดงนี่เล่นไม่ได้เลย ห้องแดงนี่เปรียบเสมือนห้องเชือดเลยนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าผมจะไปกด พี วี ห้องไหน มีคนทักด้วย โอ้โห ผมดีใจมากที่มีคนทักนะครับ แหม จำชื่อหนังหมาแมนได้ด้วย สงสัยชื่อจำง่ายนะครับ แต่ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ก็คือผมเดินตาม map เซิร์ฟเวอร์อยู่ดีๆ ซึ่งดูเซิร์ฟเวอร์ของเกมนี้ครับ มันมีอยู่หกสิบเซิร์ฟเวอร์ ไม่มีคนเดินมาทักกู my god เหี้ยชะตาลิขิตเหลือเกิน ถ้าเจอห้อง พี พี นี่ผมไม่แปลกใจนะครับ เพราะอาจจะมีบ้างเดี๋ยวแล้วที่ดูคลิปผม แต่ว่าเจอในโอ้โห ตรงนี้นี่ <laughs> เจอระหว่างทางที่เดินในเซิร์ฟเวอร์เล่นๆนี่ก็นะ โชคชะตามาก ก็นั่นครับ ก็มีคนร้องร้องขอกันมาค่อนข้างมากนะครับ ที่ ให้เราอัดคลิป Zone four มาหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมอัดให้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เหมือนทรมานตัวเองยังไงไม่รู้ ซึ่งเอาชุดหมีมาใส่นี่ครับ <laughs> อย่าหาทำนะครับ สายมันจะเก่งแค่ไหนก็ตาม เอาชุดหมีมาใส่ก็หนังหมาหมดเลยครับ เลือดแปดพันไอ้ โดนทีเดียวแตก แบบโดนไอ้จูโดปาดตะกี้นะครับ ผมรู้สึกตัวอีกทีก็คือตายแล้ว ยิงเซิร์ฟนี้หน้าไม่ดำด้วยก็คือไม่รู้เรื่องเลยว่าตาย ก็จากกระแสตอบรับของคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ทำให้ผมก็ยอดวิวพุ่งกระฉูดเลยนะครับ เรียกได้ว่า <laughs> สองถึงสามปีที่ผ่านมาที่ผมทำคลิปมายังไม่เท่ารวมเท่าคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ที่เป็นคลิปวิดีโอที่ไม่ใช่คลิปช็อตนะครับ รวมเป็นคลิปนี้คลิปเดียวได้เลยอ่ะ มาสู้กันได้เลยอ่ะ คลิปล่าสุดนี้ ซึ่งถ้าหากใคร มีข้อตำหนิติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ว่าอยากให้ปรับเปลี่ยนตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย หรืออยากให้ เล่นเก่งกว่านี้หน่อย อันนี้ อันนี้ผมทำให้ไม่ได้นะครับ เล่นเก่งกว่านี้นี่ผมตัดทิ้งได้เลย แต่อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถพิมพ์ตรงในช่องแชทได้นะครับ แต่ว่าถ้าห้องถอดของอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไว้ภายหลังก็อาจจะมาเล่นก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เล่นห้องถอดของก็จริงแต่เหมือนผมถอดของแล้วไปเล่นกับเขาแหละ เหมือน เหมือนถอดของแล้วไปเล่นกับคนมีของอะอยากเล่นของก็ สำหรับวันนี้ขอของปากของคอนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ ถ้าใครเจอใน เกมก็ฝากทักทายเหมือนเดิมนะครับ ทักทายหนังหมาแมนคนนี้หน่อยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายครับผม